เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแต่งหน้าลงลงอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ
เห็นรถพอการใช้บ่ งอป่าเนี่ย
อันไหน
วิ่งเฮีย
เงาะเงาะพี่เพียวไปส่ง
งอไปส่งที่ไหน
เงาะไปส่งเงาะไม่ได้ไปส่ง พี่เพียวไปส่ง
อ๋อ เออ นั่นแหละพี่ไปส่งเงาะที่ไหน
ไปหน้างาน
เอาเหรอเอาเงาะมากับพ่อ พ่อกันเหรอ
เงาะมากับพ่อการ แต่เงาะไปกับพี่หมอน แล้วก็ตอนนี้เงาะไปกับพี่เพียว
เอา
เฮ้ยจะเป็นหล่อดีวะ
อ่าขนาดว่าแต่งหน้าเด้อตาเหมือนงาม
อืมมองบน
บออนุญาตจ้ะ
บ่อนุญาตให้ด้วยจ้ะ
หัวมันมืดเลยคนแต่ง
ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งอุบล
จะอยู่น้ำซุ่มข่อยจะบ่ทนในหัวยาย
มีมือเดียวบอก
ผมนะคะ
มีมือเดียว
น้องโอม ช่างผมมือหนึ่ง ของภาคอีสานก่อน
บุ้ยอวยโพด เขาสิมันใส่ดิ
ช่างแต่งหน้าละค่ะแม่
วิช่างแต่งหน้าตัวเล็กๆค่ะ
มือหนึ่งค่ะ ยืนหนึ่งค่ะ เพราะว่าชอบยืนคนเดียว
ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งในเครื่องในใช่ไหมคะ ยืนคนเดียว
ไม่ได้อยู่ข้างในค่ะ อยู่อุบล
อ๋ออยู่อุบล
อุบล
โอ้บินตรงมาจากอุบล
บีทูส่งเข้าประกวด
นี่ห้าสิบโลเป็นตัวเมือง
โอเคจ้า เริ่มผมแล้วจ้า เริ่มผมเริ่มอะไร เริ่มหน้าเริ่มอะไรแล้วจ้า
รู้สึกว่าจะรวดเร็วมากเลยนะคะ ในการแบบอันไทยเฮียเจใส่ไทยให้ได้แบบนี้
ใช่ ก็ถ้าทีมช่างสองคนมันก็จะรวดเร็วอย่างนี้
นี่ มาแล้ว
เนี่ยพี่ว่าจะไปหาซื้อพาเลทตัวเฉดสีแบบนี้อยู่
อ๋อ อันนี้เป็นของแม็กนะค
ของแม็กเลิศ
ของ
ะ
อยู่ค่ะไม่แพงสามพันเจ็ด
แม็ก อืม
ราคาว่าน่ารัก
เป็นแบบครีม
เป็นแบบครีม
เป็นเป็นกึ่งรองพื้นแล้วก็เป็นรองพื้นได้ด้วยเป็นเอ่อคอนซีลเลอร์ได้ด้วย
เขาเรียกอะไร
อ๋อ
อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับเฉด
ใช่ครับ
ของผิว แต่ว่าส่วนมากเราก็จะใช้เป็นจุดๆที่เราต้องการอย่างเป็นไฮไลท์หรือว่า
จุดไหนที่เราต้องการ
เป็น shading นะ
ปี
อุ้ย
เป็นคอนทง contour จัดกรอบจัดแสงนะจ๊ะ พูดแล้วดูเหมือนแบบมีความรู้
เขิน
มันมีความรู้เนาะ
เขินแบบกับ
แม่แล้วเขินเลยเห็นบอก
เขิน
เพื่อนกล้อง
เวลาไปเหลือซื้อเครื่องสำอาง
นี่แหงหลายกว่านี้อีกจ้ะ
เวลาไปเหลือซื้อเครื่องสำอางนี่คืออย่างให้ในแม่
ไปแต่งหน้าเขาแม่อีเจเลยก็ว่าจอบไทยอยู่
เนียนจ้ะอันนั้นแห่งเว่าเก่ง แม่เจเล่แล้วแม่เจเล่
ทุกวันนี้เป็นพ่อเลยพ่อเจเลยแต่ก่อนผมยาวเลยนะ
พ่อเจอ๋อม
ป๊าป๊า
แต่ก่อนผมยาวเลยนะพ่อเจเล่
อ๋อเหรออุ้ยโดนบูแล้วหนึ่งนะเจเล่
เจเล่เธอมาดูนะ
เจเจเล่เธอมาดู เจเล่เธอมาฟังวันนะเจเล่
เห็นคลิปนี้ต้องฟังนะ
มองบนนะครับมันเป็นพ่อทุกมือ
หนูอย่าย่นหน้าผากมองบนเฉยๆ เออ
มองบน
สวดๆค่ะ เหมือนจะไม่ได้เพลงนี้
โอเคจ้ารวดเร็วมากเลยค่ะ
ได้เสิร์ฟทางด้วย ให้แม่เสิร์ฟอยู่บ่โอม ให้แม่อยู่บ่ให้ดีปานไหนโอมฮะให้แม่เสิร์ฟแล้วอยู่บ่โอมมาผักมาแน่แต่สูเดี๋ยวไปฟังคนพูดก่อนอืมขนาดร้องพื้นซื้อนี่ยังสวย
อืม
อืม
จะไปเบิ่งอยู่บ่แม่แก
เดี๋ยวไปเอินสร้างผมร้านมาเบิ่งหน่อยบ่อนุญาตอยู่บ่
ดูเลยจ้าไม่มีอะไรทำไปงั้นๆน่ะ
อุ้ยที่ช็อตอุ้ยป้าใจตัวนี้กับแพงอุ้ยปากกาบ้าง
ปากกา
ได้อีหยังบอบ่แม่นนั่น
แก้วน้ำ มันใจรุ่นมันมืนปะเนี่ย
บอจ้า
ไม่ใช่ไดสันค่ะ
สามร้อย
บอก
แบบระเบิด
ตอบระเบิดกอบเปียเนี่ยอันนี้เด้อของลูกเด้อ
บอมันบ่แม่นกรอบมันเป็นของอันนั้นเดซชา มันจะอันน้อย อันมันอันใหญ่ไม่ใช่กระเป๋าไง
เริ่มแต่งหน้าแล้วเด้นี่ในบัวแต่งหน้าโอ้สร้างผมดังคนละปกติธรรมดามาท่าแปลงมันมีปากมีก่อนเด้มันเคยมีปากแบบนี้เลย
โอเคจ้า ตอนนี้ก็ตาเริ่มได้ที่แล้ว ผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ
ฮิตาชิ
ของล่างดูของ
ให้คุณส่งมอบความภูมิใจสู่ทุกเจเนอเรชันในอนาคต ด้วยดีไซน์ที่มาพร้อมคุณภาพ จากการสร้างสรรค์สุดพิเศษ
ประมาณนี้
เราเลือกสรรทุกรายละเอียด พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และใส่ใจทุกความต้องการ
ได้ยัง
ทานไทยรูปหมดแล้วนี่
เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจ
จ้า
งงมาก
ฮะ
The Art of Ease
ไทยรูป
ใช่จะไปแล้ว
โอ้ยคอยกับฟ้าเพราะคอยเอื่อยเลยน้องที่ไปทายอันล่ำไปที่หลัง
อืมสิเขาไปเส้นเอกสารแล้ว
เสร็จแล้วจ้า หน้าวันนี้
พี่ว่าจักเพิ่นนำบ่จ้ะ
รู้จักค่ะ
โอ้ยช่างเขารู้จักกันหมดลูกพวกแม่งทรงนางงามนางหยังอย่างเงี้ยไปทัวร์
ใช
ทรง่ นางงามเดินสายประกวด เห็นเป็นหุ่นจากคนหลายบอก
เที่ยวน้ำกันเงี้ยแต่ก่อน
แม่ อุ๊ยวันมีแกนเอาทรงนี้นะข้างหลังก็ขึ้นแบบนี้
มีแกนอีหยังนี่
อ้าวกูล็อกเลยดิ
ขี้มือใส่มือใส่มีแกนอีหยัง
เดี๋ยวอย่าเฝ้า ขอกระปะแตง
แกนอีหยังล่ะป้า
มีแกนศรีสะเกษเด็กกูบอกแล้วว่าไปซอยกู
แกศรีสะเกษส่งผู้ใดแม่
เล็กหน่อยไม่จ้ะ
บ่
ก็สวยอยู่นางคืออีจิมมี่นี่
โอ๊ย
จิมมี่พัชรดาแม่
เออ
คือคือยังใส่แขวไม่คือกันครับ
เด็กน้อยขึ้นใหม่บ่
แม่นจ้าเด็กหน่อยเด็กหน่อยมาจากกระบี่
อ๋อ
เขาจะไปเฮ็ดผมนะ
บอกไปเห็นในกูนั่ง
บอกก็บอกเป็นซะละ
คือปะคล้ายๆแล้ว
คล้ายๆแต่ดำกว่านี้คือเลย
เออ
อีหลี
ได้ไหมป้าเหมือนอีนุ่นไหม
ใช่แม่
ไม่เหมือนหรอกหน้าอีนุ่นมัน
มิดแกน
บ่ลองดู
เนี่ยสีส้มเราเขานี่สีสะเกต
สวยอยู่นะ
สวยสวย คมคมไปอีกแบบหนึ่ง
ใครทักมาคู่เอวาฟิววันวามันว่าคู่เอ
ใช่ไหมเขามีงานอยู่เมืองมื้อนี้เขาก็บ่ลงมาเดะ
อืม ฉันก็สีนอน ฉันแม่นอนแล้วแม่รับสายยากเลยคู่เอโทรมาสี่ทุ่มบอกหล่อนหาชุดให้ฉันด่วน แล้วก็ไปแต่งหน้าให้อุ๋งอิงพรุ่งนี้มาสั่น
เออ เออ
เอาจะมาเอียงอะไรคือจะด่วนโพดแท้ใช่ไหมยุทธได้หัวโลนลูก
หือ
ฮะ ไปใส่
อุ๊ยสวัสดีค่ะ พี่ช่างทำผม
ไปใส่กับแต่งหน้าให้อุ๋งอิงอยู่นี่จะไปใส่อยู่บ้านบ้านเครื่องใช้ชุดไทยมาแม่ปนักกระส่วนกูดีเนาะ
ผิดปะ
หือ
ลิขสิทธิ์ปะ